สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ศึกมวย 2 for You นะครับจากเวทีมวยนานาชาติรังสิต ถ่ายทอดสดทางช่อง 2 24 นะครับเวลา 18 นาฬิกา ก่อนอื่นนะครับเมื่อคืนก็ศึกเพชรยินดีนะครับโดนวางยาไป2นะครับ เห็นทางโปรโมเตอร์ก็ไปแจ้งความนะครับมีผู้ต้องสงสัย ก็น่าจะ ดำเนินตามคดีได้นะครับ วันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับอันตราย อยู่ตลอดนะครับมวยช่วงนี้ อันตรายมากนะครับก็อยากให้แฟนคลับเข้าไปดูนะครับราคาเรทเนี่ย ไหลต่อไหลรองแปลกๆยังมีที่มาที่ไปนะครับ เข้าไปสมัครนะครับที่ผมแนะนำคือไลน์พักยก24นะครับ @pk24 นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แฟนคลับก็เข้าไปกรอกข้อมูลสมัครได้เลยนะครับฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเข้าไปกรอกฟรีสมัครฟรี ท่านก็เข้าไปดูข้อมูลต่างๆไปดูราคาเรทไหลต่อไหลรอง ไปดูบรรยากาศในไลน์พักยกนะครับจะได้รู้ เรื่องจริงต่างๆนะครับไม่มีใครหลอกเราได้นะครับ เมื่อคืนก็คาดว่าโดนวางยาไป2คนนะครับ ก็อันตรายอยู่ตลอดเวลานะครับผมเห็นว่าเป็นสิ่งดีๆนะครับก็แนะนำแฟนคลับ อยากให้เข้าไปศึกษานะครับนำสิ่งดีๆจากที่ตรงนี้ มาปรับปรุงนะครับมาประยุกต์ใช้ในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราต่อไปนะครับ โปรแกรมมวยวันนี้นะครับ คู่แรกก็เป็นจิ๊กซอพบกับคู่ปรับเก่าอีกครั้งนะครับ จิ๊กซอนายกสร้อยเวียงยองครับพิกัด110ปอนด์ พบกับทางด้านยอดเหล็กเพชร ต่อหมอศรีนะครับคู่นี้เป็นทางด้านจิ๊กซอเคยพลิกชนะมานะครับ คู่ที่2ก็จะเป็นแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ครับวันนี้พบกับทางด้าน ยอดอมรินทร์รถสวยจ่าเจตนะครับพิกัด1คู่นี้ต่อหนักให้ปอนด์หนึ่งครับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นี่ต่อหนักให้ ทางด้านยอดอมรินทร์รถสวยจ่าเจตปอนด์หนึ่ง ส่วนคู่ที่3ก็จะเป็นฉลามดำ จูท่าแซะนะครับ พิกัด126ปอนด์นะครับวันนี้พบกับทางด้าน รุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาจากบุรีรัมย์นะครับคู่เอกวันนี้นะครับก็เป็นมวยแก้มือกันอีกครั้งนะครับระหว่างเจ้าน่ารักสจ.โต้งปราจีน น่ารักปอประจักษ์เดิมนะครับพบกับทางด้านชยกรพอหลักบุญ หรือเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญนะครับพิกัด127ปอนด์นะครับมวยคู่นี้เคยชกกันมาเป็นทางด้านน่ารักปอประจักษ์เนี่ยน่ารักสจ.โต้งปราจีน ชนะนะครับพลิกไปพลิกมายุติได้ลูกล้มนะครับก็ประคองเกมเข้าไป วันนี้มาเจอกันใหม่นะครับแก้มือนะครับพิกัด127ปอนด์เป็นคู่เอกของรายการช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You นะครับมาดูมวยรักมวยชอบนะครับคู่แรกของรายการนะครับ จิ๊กซอนายกสร้อยเวียงยองนะครับพิกัด110ปอนด์พบกับทางด้านยอดเหล็กเพชรต่อหมอศรีครับคู่นี้เคยชกกันมาจิ๊กซอเคยชนะ พลิกล็อกมานะครับ เมื่อเช้าเนี่ยจิ๊กซอมา 110.7 นะครับ ก็ลดมาชั่งใหม่ได้109ขาดไปอยู่จุดหนึ่งนะครับขาดไปอยู่ปอนด์หนึ่ง ขาดไปปอนด์หนึ่งนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับจากสุราษฎร์ตัวเล็ก อาวุธรุนแรงนะครับตัวนี้ ก็สุดท้ายนี่พลิกชนะมานะครับ คู่ชกก็คือยอดเหล็กเพชรต่อหมอศรีนะครับ จากโคราชนะครับวันนี้ได้ใหญ่ได้สูงเหมือนเดิม ซ้อมอยู่ที่ววังพรมนะครับตัวนี้ฝีมือดีเขาในเหนียวแน่นนะครับ วันนั้นพลาดนะครับแพ้พลิกมา วันนี้เรทเปิดมาให้ทางด้านยอดเหล็กเพชรเป็นต่อที่19วันนี้น่าติดตามครับยอดเหล็กเพชรได้ใหญ่ ได้สูงนะครับเข้าไปก่อน จะแพ้คงพลิกแพ้ท้ายๆนะครับ ผมชอบไปที่ยอดเหล็กเพชรต่อหมอสีได้ใหญ่นะครับน่าจะแก้มือได้สำเร็จ นะครับคู่แรกเปิดหัวมาคู่ที่2นะครับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับพิกัด107ต่อ108ปอนด์ วันนี้ตอมหนักให้คู่ชกปอนด์หนึ่งนะครับอย่างเช่น เจอกับทางด้านยอดอมรินทร์รถสวยจ่าเจตนะครับ108ปอนด์ เมื่อเช้านี่แหลมโพมวยตัวนี้จากปัตตานีนะครับฝีมือดีซ้อมอยู่สิงห์มาวินหนักแรงครับมวยตัวนี้เป็นแชมป์มวยรอบนะครับ หยุดไป 2-3 เดือน วันนี้มาเจอกับทางด้านยอดอมรินทร์รถสวยจ่าเจตนะครับหรือเจ้าแสงอาทิตย์สิทธิบุญธรรมเดิม เมื่อเช้ามา 108.9 นะครับลดอยู่ 0.9 ตัวนี้ก็ทางด้านแหลมโพนี่กระดูกดีนะครับหนักแรงทุกลูกเข่าในเหนียวหนึบนะครับซ้อมอยู่สิงห์มาวิน หยุดไป 2-3 เดือนครับวันนี้มาเรทเปิดมาเป็นต่อที่ 74 นะครับ ผมให้เป็นทีเด็ดของรายการนะครับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ ร่างกายดีฝีมือดีเก๋าเกมครับเข่าในเหนียวหนึบวันนี้เปิด หัวมาคู่ที่2ของรายการเนี่ยให้เป็นทีเด็ดของรายการนะครับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ ส่วนคู่ที่3นะครับฉลามดำจูท่าแซะนะครับพิกัด126ปอนด์พบกับทางด้าน รุ่งเรืองเล็กสีหลวงตานะครับจากบุรีรัมย์ ฉลามดำนี่ปล่อยหนักขึ้นมาครับวันนี้ ตัวนี้ก็หมัดหนัก ตีนแรงนะครับศอกคม อาวุธหนักแรงทุกลูกครับวันนี้เจอกับสูงยาวใหญ่อย่างรุ่งเรืองเล็กสีหลวงตานะครับจากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่เกียรติฟ้าลิขิตกับทางด้านฟุกน้อยนะครับ ตัวนี้ก็เข่าในเหนียวแน่นฝีมือดีครับฉลาดหลักเหลี่ยมดี วันนี้นะครับเรทเปิดมาให้ทางด้านฉลามดำเป็นต่อที่19วันนี้ฉลามดำเสียเปรียบรูปร่างนะครับแต่ว่าหนักแรง ผมยังชอบไปที่เจ้าฉลามดำนะครับซ้อมอยู่ค่ายสบุญมีฤทธิ์วันนี้น่าติดตามครับ มือคู่นี้ไม่ห่างเพราะว่ารุ่งเรืองเล็กได้ใหญ่ได้สูง ได้ฝีมือฉลามดำได้หนักได้แรงมีลุ้นตลอดนะครับผมชอบไปที่ฉลามดำจุท่าแซะนะครับ ต่อไปเป็นคู่เอกของรายการนะครับ น่ารักสจ.โต้งปราจีนน่ารักปอประจักษ์นะครับพบกับท่านชยกรพอหลักบุญ คู่ปรับเก่าอีกครั้งนะครับเจ้าชยกรและเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญนะครับ น่ารักปอประจักษ์นะครับน่ารักอพิมลศรีซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีของทีมงานผู้จัดนะครับตัวนี้หมัดหนักศอกคมหนักแรงทุกลูกครับชกกันมานะครับ เป็นทางด้านน่ารักได้ลูกเหลี่ยมลูกดึงนะครับพลิกชนะมา ไฟนี้มาเจอกันอีกครั้งชยกร พอหลักบุญและเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งครับรับราชการตำรวจอยู่ที่โคราชนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายพอหลักบุญหนองเรือขอนแก่นนะครับ ฟิตซ้อมดีหนักแรงเขาเกมนะครับจากอุบล วันนี้เรทเปิดมาให้น่ารักเป็นต่อ 3-2 นะครับหน้ารองนะครับ แพ้ชนะมีลุ้นนะครับต้นๆอาจเรทราคาจะไหลนะครับราคาน่าจะไหลไปทางด้านน่ารัก หมัดหนักศอกคมอันตรายทุกลูกครับตัวนี้แต่ว่าความเหนียวหนึบร่างกายดีครับวันนี้ต่อยต้องระวังนะครับอย่าไปเจอเหลี่ยมเจอลูกดึง ผมว่ามีรุ้นตลอดครับลงทุนน้อยได้เยอะผมชอบไปที่ชัยกร พอหลักบุญนะครับ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นผมชอบไปที่ ยอดเหล็กเพชรต่อหมอสีนะครับได้ยาวได้ใหญ่เรทเปิดมาเป็นต่อ19น่าเข้าไปก่อนได้เปรียบนะครับ ราคาดีก็ออกตัวบังทุนนะครับคู่ที่2รายการนะครับผมชอบไปที่แหลมโพสิทธิ์คนพระสันนะครับซ้อมอยู่สิงห์มาวิน วันนี้ตอมหนักให้ปอนด์หนึ่งไม่มีปัญหาครับให้เป็นทีเด็ดของรายการนะครับส่วนคู่ที่3ผมชอบไปที่ฉลามดำนะครับ หนักแรงทุกลูกลุ้นนับนอกได้เช่นกันนะครับ คู่เอกของรายการวันนี้ผมชอบไปที่ชัยกรนะครับพอหลักบุญและเจ้าฟ้าเป็นหนึ่ง หน้าลงทุนรองครับ ท้ายนี้ขอให้แฟนคลับเพื่อนจงโชคดีนะครับแฟนคลับนะครับอย่าลืม ขอฝากนะครับป๋ารงที่เขื่องในนะครับ ท่านเป็นนายตำรวจนะครับตอนนี้นายจะเกษียณแล้วนะครับเปิดร้านขายอุปกรณ์ไก่ชน ที่เขื่องในนะครับตรงข้าม โรงพยาบาลเขื่องใน เป็นสินค้าดีของดีนะครับราคาถูก บอกว่าเป็นแฟนคลับอาจารย์พรมไปใช้บริการได้เลยนะครับเดี๋ยวมีส่วนลดนะครับจำหน่ายอุปกรณ์ไก่ชนที่ ตรงข้ามโรงพยาบาลเขื่องในครับท้ายนี้ขอให้แฟนคลับทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ